จัดเครื่องจัดของละผ่านวันผ่านตุงเกี่ยมออกลาเนาะสตาร์ทรถเดี๋ยวนี้กำลังสิออกเดินทางเนาะพี่น้องเนาะไปเครื่องเกี่ยมอุปกรณ์พร้อมท<ป>ีมงานบ้านเฮากำลังไปไ่เบ็ดป,ประดุกพี่เนาะ วันพันธุต้งนำหน้า สบายดีสบายดีสบายดีสายดีพี่น้องปองป่ายหมู่คูเอฟซีทีมงานบ้านเฮามื่อนี้พอกันคือเก้าเนาะทีมงานเนาะทุกวันเสาร์หาปลาดุกทุกวันเสาร์เวลาว่างเสาร์อาทิตย์มาหาป่าพี่น้องมาใหม่คือเก้าเนาะมื่อนี้เนาะน้ำกระตะเนาะเปลี่ยนเปลี่ยนท่าน้ำเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนท่าน้ำน้ำกระตะคือเก้าทีมงานลองทาน้ำไหมอ่ายใหญ่เพิ่นอ่าเคยสองฟังคู ใส่หนไแล้วผ่านวันหลังเนาะมื้อนี้เอาเอาเอาบ่วงมาอยู่เนาะมื้อนี้เนาะอ่าใส่บ่วงนําพี่น้องใส่บ่วงใส่ไว้แล้วบ่วงนและจึงพยายามวาไว้ไว้ยยามเบ็ดแล้วจึงยามนาะบ่วงเนาะวัสุกรมั่นใจ3ตัวยังได้3ตัวมันงวดนี้มั่นใจ5ตัวมั่นใจอยอ่มั่นใจ5มั่นใจเนาะอ่าคักเพิ่นอาพี่น้องมาเบิ่งอุปกรณ์เนาะมื้อนี้ตามเนี่ยเดือนคือเก้าเนาะผ่านวันเนาะแม่เลยหัวหาน ผ่านตุ้งก็ว่ามั่นใจหนูหนูกระทางไม่ไหมเพิ่งมาพุ่งนี่มั่นใจเอาฮกโต้มาหนีหนูเพิ่งมาพุ่งได้สองตัวเลยเนี่ยเดือนนี้เขาไปคุดเกียมไว้แต่เศร้านะพี่น้องไปทางงี้ทีมงานสามคนนั่นแหละไปคุดแต่เสาพ้นมีโคมมีห้องเนาะพี่น้องเนาะเบ็ดคือเก่าทีมงานคือเก่าห้องอขาดไปได้คือบอนบอนยูบอนนอนเนาะพี่น้องเนาะ ต่างเต้นนอนริมน้ำมือแรงนี่บรรยากาศคักสุดเพื่อนวะโอ้บอกคักคือค่าเส้นฟองเดี๋ยวนี้ทีมงานกำลังเตรียมจัดเตรียมคลิ๊กระเดื่อนพี่น้องจังน้อยกัสิไปใส่แล้วจังท่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะตอนใส่เบิ่งตอนใส่มื่อนี้สิท่ายอ่ะบัตรลุ้นบัตรยามอยู่บ่ไอพี่มื่อนี้จะเอาให้เห็นเอาเห็นนะครับอ่าตอนลุ้นหนูลุ้นป่าเนาะมื่อนี้เนาะลุ้นป่ามื่อนี้เพราะว่านำก้อนหินบาไลายมื่อนี้มันบอกเป็นอันตรายอันตรายที่ก้อน นน้ำาวอเห็นแล้วนี่บริทายให้พี่น้องเบิ้งเนาะอ่าน้คลิปที่แล้วนี่เพราะว่าน้ำเฮงน้ำเสี้ยวยันโทรศัพท์เออโททรศัพ์ตกน้ำเนาะมันเหมือนเหมาะแหละมือนี้นะกระชิทายให้พี่น้องเบิ้งได้ลุ้นได้นำกันไปเพื่อไปพวกตัวรถอันนี้กำลังจัดเตรียมเนื้อเ้ามตามเื้อใส่เดือนเนาะพี่น้องเนาะเนื้อใส่เดือนนี่กะซอกยากหยางพี่น้องเลยตกระดูแรงมาแล้วเพิ่นกะคานออกมาตายเมื่อเนื้อใส่เดือนได้ไปซอกแคมน้ำ บัพอก็คุณแถวนี้แหละยเงี้งง <c oughs> มอีอยู่ข้างในเงี้ยนี่ก็อึดพี่น้องเลยบัวอีริกับบัรรมีไพบอกได้เงี้ยเดือนนี่มันป่ะมานวันซอกยากซอกยากพี่น้องเลยมายพี่น้องหอดขั้นตอนการใส่แล้วเนาะมาเบิ่งวิธีใส่เบ็ดพี่น้องใส่เบ็ดหมายธรรมศาสตร์ประเทศลาวน้ำสายน้ำกระตะเนาะพี่น้องเนาะเอาได้ถางใส่เพราะว่ามันหุกพี่น้องถางใส่ให้มันเป็นแป้นเวลาป่าถึกมันจะบัคล้องจะบูุ บอ่อค้องป่าคองนล้นมันสิลุดพี่น้องเลยใส่ล้วะเด็ยังไอายเป็นใส่ลวะวะเคอยสองฟัง,ขงโขงใส่ละอู้ึ้ลึกดโนหันเนะลึกบ่อไดเอามใส่ถุงยางไวล้ลวบ่เรืงโทรศัพตกน้ำเบิงดังคือบ่ไรนี่บอกค่ัไหมบอ เพื่นว่าเพื่นว่าเฮ็ดโทรศัพท์ตกน้ำเบื่องมันมันสีดังบ่เพื่นวะประกาเสียงแล้วเนาะพี่น้องเนาะอะพอสำนีก่อนเนาะพี่น้องเนาะเบิ้งวิธีการใส่แล้วบัตใส่แล้วจังพอกันเอาพี่น้องบัตใส่แล้วจังพอกันกินบัตรยามเจอกันบัตใส่แล้วบัตยามเจอกันพี่น้อง เอาที่เอาแบบสดๆให้เบิ้งเลยเอาแบบสดๆลุนๆให้เบิ่งเลยครับก็สิใส่ตามน้ำนี่ลงไปเนาะพี่น้องเนาะแบ่ต้องตัดต่อแล้วเอาสิใส่ตามน้ำแล้วน้ำนี่ลงไปแบ่งกันใส่เนาะพี่น้องเนาะหลังจากใส่แล้วจึงมาพอกันเนาะพี่น้องมาเบิ่งลุ้นน้ำกันว่าสิหมานบ่มื้อนี้ทั้งหนูทั้งปลาล่างแรกแหกหมานเอาพี่น้องดุกซึ่งนนี่ตอดมงยามเลยพี่น้องนี่เอามันหมานพี่น้องมื้อนี้โอ้เข็มแล้วโอ้บักอิ่มบักอิ่มเอาเบิ่งใกล้ๆพี่น้องนี่เอาอะไรพี่น้อง อ้าวอย่าอิรูดได้ผัดต้นมาเลยก้อนนวดก้อนนวดหาหลังแรงแห้งมาหลังแรงแห้งมาตาแดงซึลืดเพื่อนวะก้อนนวดก้อนนวดเอาใสคค้อมันมันพี่น้องเอาจับโซ่ด้ดูโอ้คัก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 มาหนีตัวแรกเอ้าเอาอีกเลยโอ้ไม่หยังของแปลกโอ้ถึกถึกถึกก้อนนกนกถึอเป๊ก คักเทมือนี่มันเน้ยโอ้ดูมากระโอ้ปีงกินแรงแล้วนกทึบเบ็ดบะเนี้อ้าวพี่น้องมันทั้งนกทั้งปลาบปะนี้กินเลือกเถอะโอ้มากินได้ได้อันนี้จังปะลายได้นกวักแทวนี่นะเลาะนั่นพี่น้องเอาตามเบ็ดตามเงยเดือนมันมาเลาะกินเงยเดือนนี่เอาคืนมาใส่เนาะน้ำเบ็ดนี่ทัดเบ็ดเลยบ่เลยเอาเบ็ดนกยังอันเพื่อนห้องอันนี้นกนกวักเนาะพี่ยูพี่ดื้อพี่อันเคยสองพระคงนกยังอันนี้ นกไก่นะนกไก่นะเนาะคนเล่าเออนกวักเอาลูกขนมานมานี่ลูกขนต้องเบ็ดทูกคอถือว่ามานอยู่เนาะมื้อนี้เนาะมานทั้งป่าทั้งนกน้หนูอีกงอย่างประยามเฮเป็นอะไรนั่นเอาแล้วเอาแล้วเุ้บปุ๊บุกปุ๊บุกปุ๊บุกบปุ๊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 บุ่๊บปุ๊บปุ๊ปุ๊บปุุ๊๊ มีวิธีกับป่าเดอ้เดอเลยพี่น้องเดอ้อนี่กับดิชิเดอ้อดีบคอมันให้อยู่เรียบร้อยพี่น้องอย่าไปตปบบังแต่ม,มันได้ตบแต่ม,มันเลยเจ้าของให้เลยเนาะฮะลุ่นต่อไปพี่น้องมานแล้วถามเงาใสป่าเริ่มออกหากินแล้วป่ากำลังเริ่มอกอกนู่น nhiều quá mệt quá này này làm Hàm rung tung tưng bà Nói là nó con oh, hát này. bà nói nó kính con Đàm như là say ôi oh, bà nói nó kính con bà con อ่าใส่ถ้าเบิ่งรอบสองพี่น้องเขากินข้าวแล้วยังกลับมายามนี่เพื่อปลาดุกออกปลานน้อยกินก่อนฮะคันคงิงตึ้งพี่น้องเอาลุ้นน้อกันหลังนี่ยู่บ่โอ้ดุกเง่้ยน้ำเอฟเอฟพี่น้องเอาโอ้ยของแพพี่น้องโอ้ยปลาดุกพันตี้อันนี้นะเอาเลยพี่น้อง,อองเอาเลยมัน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 นี่ เรียบร้อยเรียบร้อยตวนี้เกาะนวดโอ้เกือบเกือบรูดพี่น้องเอ้ยนี่กํแน่นเลยใส่ทองครับๆๆบัดนี้เรียบร้อยฮะตามนี้ใส่มันหเด้อมันเด้อเอาเนื้อเกาใส่ตมหน่อยนึงเนื้อเดือนเฮาน้อยมื้อนี้ขุดเนื้อเือมาน้อยพี่น้องเอ้ยได้ประหยัดเนื้อถ้าเบิ่งฮอบ2ถ้ามันมดก็สิได้ซอกเอาแคมนานี่แหละพี่น้องอ้ารนหลังต่อไปเอาอญาอีบ่หลังนี่น่ะ มีจัดขันซื้อติงด้วยทีขันซื้อติงหลังนี่จะใส่ร่อนร่อนร่อนเดซายก็ร่อนร่อนป่าน้อยแหบผ่านวันกระลุนอยู่ทางนั้นเนาะบักเอฟบ,บักเอฟตาแดงสลืดพี่น้อง พัก <c oughs> โอ้ขันซีจริงๆง่ยายๆลองดูกินแถวนี้น้ำตื้นแถวนี้นะน้ำตื้นละป่ากูจดดจูด <c oughs> แกเอาลึกนิดนึงน้ำลึกจนตู้ป่ากระดุกยูบอหลังนี้เอ,อ๋ป่าน,น้อยจิ้มกันยะัะไร่อนพี่น้องป่าน้อยแห้ ไปตึ้งปลาไปยัางๆอันนี้กรบเบนมันหมันเด้อกินข้าวกินข้าวแล้วมันมันเอาเร็วพี่น้องมาลุ้นเบังป่ายังทีนี้โอ้ปลาลาดพี่น้องคิดว่าปลาลุกบ่แม่นเนาะเอาเอาเอาเร็วเอาเร็ววิธีปลดปลาลาดปลดบุหรีวิธีกับมือซอยได้พี่น้องใส่ใส่เสื้อดึงเลยเนาะ คันเฮาปดคือปลาดุกรหรือปลาไรมันมีเงี้ยงปักมือพี่น้องจันวันกำลังปั้มเข้าข้องเอ,อ้ยทีนี้ปักมือพี่น้องถามนี่กระแทกวันนี้ให้ปลาดุกมากินออปลาลาดปลาขอ้อพี่น้องข้อกั้งปลาลาดปลาดุกกินบางเท้อก,กับปลาลาดกินบางเทื้าก,กับปลาดุกกิน แล้วแต่ตัวใหญ่เห็นก้อนไี่น้งเอ้าลังกระปูอีกเป็นหรโอ้ยปูพี่น้องเออขึ้นว่าป่าโอ้ยกระปูหลายเพี่น้องเอาเาอีกเอาอีกพี่น้องเอาเอายง่ายบอนง่ายบอนนี่ ระวังระวังระวังลุดหลุดลุดลุดค่อยค่อยค่อย,อยกำคอล็อกคอเรียบร้อยพี่น้องโยกโซ่เลยด,ดูพันวันนวดประกัางนี่นวดพี่น้องตาแดงสึลืดประกังนวดตามที่กระเดือนใส่ตื้นอีกเนื้อเดือนตื้นอีก บ่ฮู่เบ็ดอยู่พุ่นสิยามได้บ่เนาะเบ็ดค่อยตกค่อยใส่ซั่นบ่นเบ็ดอันเรายามอยู่น่ะ่ใหม่ก็ใส่ปลาหลายเกทนสิหลายอยู่ัดัดกลับจังเบิ่งเนาะยนเราบ่ฮู้ยามนะลนหลังนี้ ร้อนนี kind of ่ป่าป่าน้อยปะกั้งปาซิวแซบปาซิวเซลฮะเอาแล้วพี่น้องเอาแล้วเเอาแล้วพี่น้องหลังจากยามมาสามสี่หลังบกินเนาะพี่น้องเนาะน้ำปะง่ายนี่พี่น้องเอาแล้วเอาแล้ว ตกุ้งใหญ่ป่าไปไนไี้เนาะป่านไีโนุ่มโอ้ย,ยอยากเกาะนวดฮะไอหมออหลังจากยาม,มาซี่ห้างหลังบกินนแล้วไหมเนาะ,นะตามใส่ไว้รุ่นรุ่นหลังกินข้าวแล้วมาหยามไหม หลังนี้มิดจัดบุกินเนื้อกับบอลลอนป่าป่าโบอองพี่น้องมันคนยามันกระเจ้าใส่เบ็ดตไซมองใส่อันมองมุดมุดยิงหลายเอาพี่น้องพี่น้องหลังจากเอายามแลี้ยวขึ้นมาหลังจากขึ้นมาเนาะเลือกป่าออกพี่น้องแยกป่าออกแยกป่าออกพี่น้อง ปลาดุกเนาะตัวนั้นปลาดุกนี่ปลากั้งนี่อันนี้ปลาคอกั้งพี่น้องเลยปลาคอกั้งสองข้อพอนะนี่พอนะปลาดุกเขาได้เจ้าตัวหอบนี่หอบแรกพี่น้องเลยหลังจากกินข้าวแล้วสิไปายามยิงนะฮะขึ้นมาตนีแลเลือกป่าแล้วเฮาสิกินข้าวอันนีไต่ยังปลายื่นมาดิเต่งกินข้าวพี่น้องกินข้าวแล้วเฮะสิไปายามอีกหอบต่อไปแล้วจึงสินอนเนาะพี่น้องเนี้ยปลาปันวันเนี้ยปลาอันนี้เนี้ยปลาดุกออกแซ่ของแยงไว้พี่น้องเลยปลาลาดปลานินกับสีแีต่งกินแรง อันนั้นเป็นนกพี่น้องเลยได้สองตัวนกยังทารุ่นหนูอื่นเอาผ่านวันยกโซมันรอบแรกนี่นะพี่น้องประมาณเจ็ดตัวนี่ประมาณโลครึ่งปราะว่าชาวตัวนี่แหล้วชาโคตัน้อพี่น้องเนาะอ่ะผ่านวันสิเอาไปมัดก็ได้กอดก็ได้นะเอามัดกับคักได้จัะน้อยพัดเฮียได้ไปยามเวทมาบุเรือจ็ดตัวได้นาะพี่น้องเนาะเอ๋อจะได้ขวดแต่งกินแล้วบปดนี้เนาะเอาปลาไปกินเอาปลาไปเฮ็ดยูเฮ็ดยูเฮ็ดกินเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดกินแล้วแล้วก็สิบไปยามปลาลาดนี่อ่าต้มปลาลาดนะนี่ปลาลาดนี่โอ้ใหญ่ละพี่น้องเลยปลาลาดจากตัวปลากั้งต้มสดน้ำต้มส้มพี่น้องเลยกินแรงน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อเอาเฮ็ดสุกได้จังว่าจะอันนี้เท่าน้นอ่ะบัดรหอดยามกินจังท้ายให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมอีกแล้วเนาะเอาสิไปเฮ็ดกินก่อนพี่น้องบัดนี้ S <S จากที่ว่าเาใส่เม็ดคืนเนาะพี่น้องรุ่นน้ำกันตอนเสาอ่างวันก็นกผ่านโต้งยำสองสามหลังนะพี่น้องเป็นไหนรุ่นน้ำกันพี่น้องออ๋ตอนเสาใส่เม็ดคืนโอ้หม่านสองติดกันพี่น้อง นี่โอ <who referred to> <W anterior> ้ยตอนเศร้ากระหมานพี่น้องเลยนี่ตัวปุ้ใหญ่ตัปใหญ่ปันใดเนาะพี่น้องปลาดุกน้อยปลาดุกฮาร์เกิดเอานี่นี่ตัวนี้ก็ได้นี่นี่นี่นั่นสองตัวติดกันเลยพี่น้องโอ้คัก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 ตอนเศร้ากระหมานพี่น้องเลยเอาของมาใช้เอาของกองอ่ะเอาให้หมานคนละคองก่อนรับแรกนั่นให้คล้องม่ติดก่อนกูเบ็ดเองได้ หลังจากใส่ไปไว้มืคืนเนาะพี่น้องเนาะตามไว้ก็พอได้รุ่นอยู่พี่น้องไยไปลังต่อไปหมานอยู่พี่น้องสองแต้มลมันจะกาศยามเสาเนาะพี่น้องเนาะกระีอาดินในี่น้องึงาอยู่บาปคอึนี่ยื้ออยู่ อโอ้โหตายเป็นยังไงโอ้โหต่ายพี่น้องเอ้ย<อ>ใส่มดคืนเกาะมีนเถอะมันก็ตายบเกาะมีนเถอะชึ้มดคืนเนาะพี่น้องเนาะอ้าวจะคล้องมันมนัมนมนัมนมันมันตายเกาพี่น้องโอ้ยถ่ายลำบากพี่น้องเลยใส่กล้องมือถือถ่ายเนาะพี่น้องเนาะ กันตกน้ำกะวันนั้นกันตกน้ำนี่ก็คือสิแล้ววับเลยพี่น้องบูมีกล้องไอ้ท่ายให้พี่น้องเบิ่งเลยได้ระมัดระวังเนาะพี่น้องเนาะอ่ะลุ้นหลังต่อไปพี่น้องมีจัดเบาเอาไปทางนี้นี่โอ้เลิกพี่น้องเลย กูเบ็ดรอบเซาพี่น้องอ๋อเนื้อบอลอบร้อนป่ากับมมากินเว้ยบอกกินหลังนี่มิดจัดอะนำผ่านวันไปมิดจีรีบอ่ะมิดจีรีจุดจ,จ,จีฟังทำโอ้ยเลิกพี่น้องเลย มือกล้องกะลำบากนะพี่น้อง่ายขึ้นสองรางกูเอานะโอ้ไปไหนได้อันี้ตีนนี่วะเป้นเรื่องขึ้นเร<ะ>ื่องเด้อด้อหลังนี่กระบุกินพี่น้องเลย,ลเลยสุหลายตอนเศร้ามัน ว่าบุค่อยออกถ้าบุออกกลางคืนแล้วบ่หลายมันเป็นไหนเป็นไหนเอาหลังต่อไปพี่น้องเบิ้งลุ้นสิยู่บ่เนาะอยู่บ่โอ้ลุดพี่น้องเนี่เอาปะไว้หมดคืนนอนนอนเนาะมันป่ามันพันมันดิ้นกับมีหลังต่อพี่น้องหอบเท้าบ่กินนะหลังนี่โอ้ เหนืนบอบอลเลยอ่ะกูเอาพี่น้องนี่นี่น,นี่โอ้ปลาลาดพี่น้องเลยปลาลาดปลาลาดเห็นบ่พี่น้องตายแล้วบ่อนโอ้ปลาลาดแม่ไข่พี่น้องเลยเอาโซงดูฟันวันปลาลาดแม่ไข่นี่ปลาลาดแม่แม่ไข่โอ้มนัมนมนัมนมันมันอ่ะจันวัน ผ่านวันปดวิธีปดปลาร้าเนาะพี่น้องเนี่ยอย่าไปจับเลยได้มันบาดมือได้พี่น้องใส่เสื้อหรือว่าใส่หรือว่าฆ่ามันก่อนเนาะเอาตีมันก่อนแล้วเอาจึงปดเนาะพี่น้องแต่ตัวนี้มันตายแล้วนอ่ามันตายแล้วตัวนี้ได้เอาเสื้อปดพี่น้องเลยอ่ะรุ่นหลังต่อไปพี่น้องเฮ้ยขันเปีเ๊ยกผ่านวัน อยู่บ่พี่น้องเลยขันเปียกขันเปียกพี่น้องลุ้นนากันนี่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 เฮ็ดแท้พี่น้องมีนวดบ่มีนวดบ่โอ้ลุ้นลุ้นลุ้นค่อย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 นี่พ oh, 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 oh. oh, oh. ี่น้องโอ้ขาข้อพี่น้องพี่น้องขาข้อพี่น้องขึ้นวัดประดุกฮะพี่น้องพบกันตอนยามบิดแล้ว กูเบ็ดเกี่ยมสิกับเนาะพี่น้องเนาะนาผลงานก็นได้อยู่สิบสิบสิบตัวเนาะตอนเช้าเนาะพัานตู้เนาะไอสิบกว่าตัว,ว,ตวปลาดุกเนาะพี่น้องอันนี้แม่นผลงานบ่วงบ่วงนี่พลาดทาดสองหลัง,างขาดเลยสองหลังพี่น้องหนูออกเด็กนนนหนูหนูออกเด็กคณะเขาหยามเขาสิบสองโมงเขาหยาม เอาบทันได้ยามมันออกเดึกล้วพอดีนันตื่นมาลรคาดบ่วงคาดพี่น้องเลยเสียแงเอโอ้เสียดายสุดๆเลยเสียหลังหนึ่งจักไปทางไหนมุดน้ำบอกทึกแล้วมุดน้ำบ่หรือว่ามันดึงขึ้นทึงกับบุหูซอกแท้ซอกว่ากับผานโต้งกับผเห็นพี่น้องเลยหรือหรือว,ว่าคนเอาบ่ากับผจักคนกวนอยู่เนาะพี่น้องอันนี้ผลงานนกสองตัวพี่น้องเนาะ อันนี้ก็คือสิบูได้แบ่งกันแลน้วนกกับหนูนี่มันได้ขี้กเนาะพี่น้องเนาะสิไปอ้อมสู้กันกินอ่าอ้อมกินสวยพี่น้องนะผ่านวันกํนาลังแย่ป่าเนาะพี่น้องพอได้ยู่ได้กินเนาะพี่น้องเนาะอันนี้แม่นปลาข้อกับปลาดุกเนาะพี่น้องอปลาดุกอ่าเบิ่งใกล้เนาะปลาดุก,ปร,ดกประมาณสี่กิโลพี่น้องอันนี้ยังบดได้แย่อกพี่น้องอันนี้ผ่านวันกํนาลังแย่กอ,อกเป็นไรผลงานมั้ยนี่เคยต้มสองฟังคง มั่นใจร้อยเกินไปแต่ว่ากะบบทับใจบประทับใจเนาะเออขาเจ้าบ่วงกะคนกวนคนกวนหลายพี่น้องเอยตั้งคนตั้งหากินแต่เขาก็บบได้บัวได้บวได้ว่าเพื่อนเนาะตั้งคนตั้งหากินแต่ว่าเป้าหมายกวนเพื่อนว่านเฮแล้วกับได้เขากับบได้ว่าอย่างพี่น้องตั้งคนตั้งหากินเขาก็ใส้เบ็ดหมายธรรมชาสตร์เนาะพี่น้องเนาะบ่วงนี้ก็ถือว่าร้อยเลยเนาะบ่วงเนาะแต่ว่าขาดเนาะถึกละคาดมันกัด หนูเนยบ่วงหนูใหญ่บวงสายสายเบื่อน้อยพี่น้องสายเบื่อน้อยสิเปลี่ยนหลักไปขาดหนูอยู่แถวเสียดานี่หนูเนยอ๋อจังแก้ตัวไม่เนาะแก้ตัวไม่อันมาเสาร์อาทิตย์หน้าพี่น้องบดนี้ฮอดเวลาปั่นปลาเนาะบแดนี้เนาะจะได้แยกทางเมืออเฮื่อไถเมื่อท่านบาดนี้นาะแล้วมาพอกันดิเคนึงต่อกินข้าวละจินลาบนูกกับออมหนะมาฮอดเฮือนพี่น้องเบิ่งผลงาน บอปลายไปได้มึงอู้ข้าเจ้ากวนเว้ยข้าเจ้าตึงแหกกวนพอได้ยู่ได้กินพี่น้องเลยปลาดุกประมาณสามชิปก็ตัวนี่ละสิสามชิปพอชิบชิบดีละพี่น้องเนาะอ้วกก็อันนี้ท่านผู้ชมผมอันนี้กับท่านผู้ชมมาเบิ่งปลาท่านผู้ชมมาเบิ่งปลาเด้อเด้อมาท่าซื้อปลาเนาะเพิ่นเด้อีเด้อปลาปลาเขอตั้งนี่นะปลาเขอตั้งหวานเนี่ยคิดรวมกันคิดได้หลายเนาะพี่น้องปลากั้งได้ปลาลาดได้อันนี้ปลาดุกตูลล้วนอันนี้เนาะ อาจจะสีแดงปั่นตื่นเกลียดได้เกลียดอันชนาตัวนึงเกลียดชนะใส่เกลียดเกลียดเขียวอ่ะเกลียดจิกเกลียดจิกนอกพันธองอันนี้เนาะอยู่ฟังเออเกลียวเขียวเลยแต่เอาเออเกลีย์โต๊ดบอกเกลีย์โต๊ดตาสีโอ้ค่ะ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 ประดุกนี่นะคัะพี่น้องอ๋อให้ผ่านวันแบ่งเนาะแบ่งปั่นกันเมื่ออยู่เมื่อกินพี่น้อง ห,หาอยู่หากินจะไปกวมเนี่ยอันนี้ปลานั้นที่จะไปกวมมันปลานั้นงปลาลาดตู้หลายดเอ่มาขออ,อายแล้วอ,อีกครัปรู่อายจะไปขอนานพี่น้องอันนี้เปนปลาลาดบ่พันตุง้งโอ้ปลาลาดแล้วนี่อุดเอียนไงตัวนึงนี่โอ้เอียนก็ได้เอียน,นไงเอียนตัวเดียวเอาไปให้ปลาเราพ่อกระเทือนนี่มึงได้เอียนไงเถอะ เย็นไกลตีให้ไกลตีกปลากางได้หลายละอล้งได้หลายได้นะเป็นปั่นกันพี่น้องมาอยู่มากินงานเขมาฮอนเฮีนพี่น้องอตอนเ้าปลได้หลายปลนแต่งเช้าพี่น้องเขาเจ้าขวนกลางคืนใส่มองว่านเหกี่วนน้ำละป่าบวกสองตัววิ่นกินมาเลยวิ่งเท่าน่ะนี่ให้พ่อแม่ นกก็ได้พี่น้องสองตัวบักง่ายพี่น้องสีเฮดสู้อ่าพี่สู้น้องกินเมื่อในทีมงานบ้านเฮาอ่ะกินข้าวสามัคคีเนาะนกกับสีลาบหนูกับสีอ้อมเอาลายเอฟซีเนี่ยสีลาพี่น้องไปก่อนสำหรับคลิปนี้อ่าขอจบเพียงเท่านี้ไว้เจอกันเป็นน้องน้องสบายดี